วิธีการใช้กำลังนะครับ เราจะไม่ใช้จากความรุนแรงก่อนนะครับ จะเริ่มจากเบาก่อนนะครับ เมื่อประกอบกำลังได้แล้วนะครับ ก็เดินทางไปที่เกิดเหตุนะครับ ก็พบชายวัยรุ่นนะครับ น่าจะรุ่นตอนปลายนะครับ มีอายุสักหน่อยนะครับ แต่งชุดคล้ายทหารนะครับ ก็อ้างว่าเป็นนายพลอะไรสักอย่าง พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.สามบ่อนะครับ ก็ต้องเข้าไปพูดคุยกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปจับกุมนะครับ พูดคุยกันก่อนครับ สอบถามว่ามีปัญหาอะไรนะครับ
มีอาละวาดอยู่ ต้น
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็พบ น้องต้องการอะไรครับ น้อง
ใจเย็นนะครับ
ใจเย็น
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ค่อยๆ คุยกันครับ ค่อยๆ คุยกันครับ น้ำก่อนไหมครับ น้ำ น้ำ น้ำเย็นๆ ครับ ก่อนไหมครับ
ไม่กินไม่เมา
ดื่มน้ำสักขวดก่อนไหมครับ น้ำเย็นๆ ชื่นใจครับ
ไม่มี ไม่เอา
จะได้ใจเย็นลงนะครับ
อย่าได้ครับ อย่าได้ครับ
ใจเย็นๆ น้อง ใจเย็นๆ ค่อยคุยกันก่อนครับ คนไทยด้วยกันก่อน คุยกันก่อน คุยกันก่อนน้อง ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็น คุยกันก่อนครับ
อย่าเข้านะครับ
คุยกันก่อน มีอะไร มีปัญหาอะไรบอกมาได้ครับ
ไม่มีนะ อย่านะ
มีปัญหาอะไรบอกได้ครับน้อง ใจเย็น ใจเย็นน้อง
อย่านะครับ ผู้กอง
คุยกันก่อน คุยกันก่อน
ผมทหารนี่
คุยกันก่อน คุยกันก่อนครับ
อย่า อย่า น้อง อย่า อย่านะครับ อย่า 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 ก็ลองอย่าครับ
วางมีดก่อนครับ
ไม่เอา ไม่เอา อย่านะ
วางมีดก่อนน้อง
ไม่วาง
ตั้งมีดก่อน ตั้งมีดก่อน
โอ้ย ไม่วาง
เมื่อคนร้ายไม่ยอมวางมีดตามที่ได้บอกแล้ว ก็ต้องใช้มาตรการนะครับ ต้องใช้ไม้ง่ามนะครับ สกัดไว้นะครับ แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
อย่าทำร้ายประชาชนครับพี่ ผมทหารนี่จริงๆ กูทหารใช่ไหม กูทหารนี่ มึง
ควบคุมตัวเพื่อไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการบำบัดรักษาต่อไปนะครับ
ผมเซ ผมเซ ไปโรงพยาบาล ผมเซ ไม่ไป ไม่ไป
นะครับ ใช้ดันส่วนบนนะครับ แล้วก็
อันนี้ที่สองใช่ไหม คนหลังล็อก แล้วก็คนข้างหลังก็ล็อกข้างหลังไว้นะครับ บริเวณต้นขานะครับ แล้วก็คนที่สามก็จะข้างลำตัวนะครับ ดันข้างลำ เหลือก็จับขาไว้นะครับ
ไป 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 ไป